ตุงตุงตุรุงตุรุงตุงบอกเลยว่าเปิดมาขนาดนี้อะไรนะ
อันนี้เครื่องเสียงบ้านไหนเนี่ย เครื่องเสียงบ้านไหนใครจูน
จะเช่าเหรอจะเช่าไปใช้
ไม่จะเดินผ่านเร็วๆเลย
เออ
เครื่องเสียงมันไม่ค่อยกังวานเท่าไหร่แต่ว่าแม่คนนี้กังวานแน่นอน
อ
นี
แม่บานเย็น
่
รากแก่นคุณผู้ชมค่ะนี่หนีไม่พ้นแฟนๆดูหน้าฮ้านจริงๆคุณผู้ชมค่ะแม่บานเย็นก็ออกมาเล่าประสบการณ์โอ้ยแม่ก็เคยเจอเหมือนกันบอกเลยประสบการณ์เนี้ยลงลึกไปเลยนะคะว่า
า
อ๋อ
ช่วงนะที่ได้คืนเวทีแม่กลับมาคืนเวทีอีกครั้งที่จังหวัดบึงกาฬ
อุ้ยแม่สวยสวย
เนาะ
พลังกลับมาอย่างไม่น่าเชื่อ
อืม
แกเองก็ยอมรับเลยว่าก่อนจะขึ้นเวทีในหัวสมองเนี่ยมันเต็มไปด้วยความกังวล
ค่ะ
ธรรมดาคุณผู้ชมลืมเนื้อมั่งลืมท่ามั่งกลายเป็นว่านะคะพอขึ้นเวทีเนี่ยตัวเองเนี่ยไม่ลืมอะไรเลยเอ้าทำไมล่ะแม่แถมยังได้พลังมามากกว่าเดิมอีกนะคะอย่างเวลารำเนี่ยแม่บานเย็นบอกว่าหมุนรอบตัวเต็มที่โอ้โหหมุนไปได้แค่2รอบแต่ตอนนี้แหมหมุนได้
อืม
3-4 รอบแบบส
โอ้โห
บายๆระวังล้มนะแม่นะปังๆค่ะแถมยังร้องต่อได้แบบไม่เหนื่อยด้วยไม่หอบด้วยแม่เขาบอกแบบนั้น
อ๋อแข็งแรงนะ
อ้อที่สำคัญค่ะสามารถต่อปากต่อคำกับแฟนแฟนได้แบบไม่สะดุดด้วยแบบแฟนมาแซวหน้าฮ้านอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็สามารถต่อปากต่อคำได้
อา <chuckles> อ้าว สู้นะจ๊ะ
เดี๋ยวไปฟังแม่บานเย็นนะคะเล่าประสบการณ์หน้าฮ้านนิดนึงค่ะ
แล้วเห็นคนดูปุ๊บอ้าวนี่ครอบครัวเราเจอกันอีกแล้วอะไรประมาณนี้ ไปเลยโลดเลยพูดแล้วขนลุกเลยบานเย็นตัวจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เห็นออกงานนานแล้วบอกว่าจะไม่ร้องจะเกษียณเฮ้ยของจริงของจริงของปลอมของจริงของจริงจะฟังลูกคอไหม <laughs> ก็เล่นลูกคอลูกเอื้อนให้ฟังเชื่อแล้วเชื่อแล้วร้องเลยร้องต่อเลย
อืม
เป็นยังไงนะคะนี่ประสบการณ์รุ่นใหญ่เขาเจอแต่บอกเลยว่าแม่นั้นจัดการได้แบบว่าเต็มที่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
คุณผู้ชมเห็น energy แม่บานเย็นดีขนาดนี้ต้องขอเคล็ดลับวิธีดูแลสุขภาพคุณแม่กันหน่อยนะคะเคล็ดลับของคุณแม่ประการแรกเลยคือคุณแม่บอกว่าเลิกเข้าครัว
ฮะ
เออ
ไม่ต้องเข้าและห้องครัวเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเวลาเข้าครัวมันร้อน
ทำไมอะ
อา
กับข้าวบางอย่างเนี่ยมันใช้เวลานานยืนทำอาหารหุ้ยฉันเมื่อย
เออ เออ
นะคะแล้วตอนนี้ลูกสาวออกใบสั่งแล้วนะว่าอย่าว่าให้สั่งกินเอาไม่ต้องทำแล้วนะคะ
เออมันง่ายกว่า
นะคุณแม่บานเย็นเนี่ยถึงฝากมาบอกสาวๆด้วยอย่างเรานะคะเป็นผู้หญิงนะห้ามหยุดสวยเข้าครัวนานๆเป็นไงหน้ามันเยิ้มไง
จ้ะ เออ
ฟิลเลอร์หายหมดโดนความร้อนอะ
ใช่
ฟิลเลอร์มันหายหมดอย่า
เออ
<chuckles>
ไปเข้าเยอะนะคะแล้วก็ห้ามหยุดดูแลตัวเองเด็ดขาดคุณผู้ชมค่ะอย่างตัวคุณแม่เองเนี่ยก็ขอประกาศว่าฉันจะสวยตลอดไปสวยแบบ forever สวยยันรุ่นลูกรุ่นหลานเลยจ้า
โอ้โฮ
ผู้หญิงนี่ห้ามแก่ห้าม <laughs> หยุดสวยจะผู้หญิงต้องสวยตลอด <laughs> คุณแม่บอกจะสวยตลอดไปตลอดชีวิตจะสวยตลอดไปตลอดชีวิตยิ้มบ่อยๆแล้วทำใจให้แบบเพลิดเพลินอย่าไปซีเรียสอย่าเครียดอย่าไปคิดอะไรมากมายอย่าเอาเรื่อง ของคนอื่นที่แบบขมขื่นคิดเครียดแล้วเอามาคิดแทนเขา
เออเนี่ยคนของการแบบใช้ชีวิตแบบคิดบวกแบบมีความสุขนี่วัย70แล้วนะคุณ
ค่ะ
โอ
ผู้ชม้ขา happy กับทุก moment ถูกต้องแล้ว
ผ่องใสมาก จริง